สวัสดีครับ วันนี้ เรามี น้องๆมาเยี่ยมบ้านนะครับมีสองคนนี่คือ น้องปลาป๋อง โอ้ อีกคนหนึ่งชื่อน้องป้วนเปี้ยน ทั้งคู่เป็นสุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกนะครับ จากประเทศฝรั่งเศส น่าจะสั้นๆนะครับ จมูกเล็กๆนะฮะ ชอบนอนกรนครับเสียงดัง ส่วนตัวนี้ขี้อ้อนครับ น่ารักมากครับ ดูนะครับ ดูครับการยืดตัวด้วยครับ อันนี้ปลาป๋องป้วนเปี้ยน Come on นี่ตัวนี้จะขี้อ้อนมากเลย เรียกปุ๊บมาปั๊บ ปลาป๋องมาแล้ว ป๋องมา เดี๋ยวตามมา โอเค น่ารักมากเลยครับทั้งสองตัว โชว์กล้องหน่อย โอเค นี่เป็นไงฮะ ขี้ร้อนนะครับ ต้องอยู่ในห้องแอร์ ขนจะนุ่มๆหน่อยนะ น่าจับครับ ไม่ดุครับ ใจดี นี่ไงครับ เป็นไงครับ ใจดีจริงๆนะ นี่ นิสัยดีร่าเริงเป็นมิตรมากเลยครับ นิ่งมากเลย ออกกล้อง วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจ พา น้องปลาป๋องกับน้องป้วนเปี้ยนไปเดินเล่นตอนเย็นๆกันนะครับ ดูเขาตื่นเต้นมาก ดูขนาดหน้าของน้องป้วนเปี้ยนนะครับเมื่อเทียบกับหน้า ใหญ่ไหมครับ ใครใหญ่กว่ากันครับว้าย มีแลบลิ้นด้วยครับ แต่หน้าปลาป๋องใหญ่กว่า ปลาป๋อง ปลาป๋อง วาย <laughs> ปลาป๋องตัวหนักมากนะครับเนี่ยน่าจะได้ประมาณ10 กว่าโลได้ ขี้อ่อนทั้งสอง แต่ตัวนี้อ่อนกว่า น่ารักมาก ไปเดินเที่ยวกันไหมครับ เดินไหม ตามมา เดินหลังบ้างมาเลย มาคนเตี้ย ปลาป๋อง โอ้น่าสงสารมากเลย อ้วนเปี้ยนอยากกินขนมด้วยอยากกินไอติมด้วย อ้วนเปี้ยนมาอ้อนละครับ ดูครับหน้าตาหูยาวเลยครับ กินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวติดคอ คอสั้นครับ อ้อนเลยอ้อนเลยตาบองแบวมาก เดี๋ยวเราจะพา อ้วนเปี้ยนกับปลาป๋องนะครับ ไปเดินเล่นโอเคต้องสวมอุปกรณ์ก่อน เลย โอเคพร้อม โอเค นี่อ้วนเปี้ยนเสร็จแล้วปลาป๋องมา ป๋องมาเร็วๆ โอเค ปลาป๋อง ใส่ชุดก่อน นี่ไง โอเคชุดปลาป๋อง ปลาป๋องน้อย ลอยใจ เบาๆ โอเค เชื่อ โอเคไปเดินเล่นใกล้ๆนะครับ นี่มันเปลี่ยนมา เอาละ โอเค พาน้องปลาป๋องกับป้วนเปี้ยนนะครับ ไปเดินเล่น ดูซิว่า ความน่ารักของสองตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง ตามชมกันนะครับ โอเค let's go ไป ตอนนี้ปลาป๋องไป อุ้ย ไปแล้วเฮ้ยได้เว้ยได้ ไปแล้ว ย่อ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  เยอะ น้องสวัสดีผม ข้ามสะพานเป็นภารกิจสุดท้าย ข้ามสะพาน น้องเหนื่อยแล้ว น้องมองดูปลา มีปลาอยู่ในนี้ใช่ไหม เฮ้ยปลาเปล่า ปลาป๋องปลาเพื่อน ปลาเปล่า ภารกิจชู ภารกิจวันนี้ก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะครับ เหนื่อยมากเลยครับสองตัวนี้ โอ้แต่ก็น่ารักมากครับสนุกมากๆเลยครับ ถ้าใคร อยาก จะมีเพื่อน เดินเล่นอย่างเงี้ย ช่วยได้นะครับสองตัวนี้ สนุกมากครับน่ารักมากๆเลย เฮ้ let's go กลับบ้านกันเถอะ บ๊ายบาย